ไปทุกคนเข้าไปต่อมื้อนี้โศกหมานคัก เฮ้ยจังได๋คือว่าเหลียวมาเหลืองอ่อยบัดนึง ตามเจ้าที่ทุกคน
เป็นตาตามเด้อ เด้อ
เบิ่งดู
โอ้ยเห็ดหยังมันมาหลายแท้
ใส่
อยาก มันแม่นเห็ดตายเบี้ยมันสิบ่
บ่แม่นบ่แม่น
อ่า
เห็ดอันนั้นบ้านเฮานั่นแหมน้องเจิ้ม
อิหยัง
เห็ดอ่าคาเห็ดอีหยังแหมที่เฮิ้นๆนั่นน่ะ
เออ
แต่ว่าถ้าเฮาบ่กินดอกอยู่นี่เฮาย้านมันเบียเฮากินแต่เห็ดที่รู้จัก ใส่ๆน้องเจิ้ม ป้า
อีกอีกแล้วก็มองพูดอีก
ด เออเออ ป้าดนี่พ่ออีกแล้วทุกคนเป็นเวิ้งอยู่
นะ เก็บเอา
เฮ้ยผู้ใดเอาเอาทิมนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใดเอาทิมนี่ น้องเจิ้มติ
โอ้ยสิเอาถิ่มยังไงมันก็แค่แก่เนาะ
ติ
มันก็แก่แล้วนี่น่ะ
ไปเอาทิมที่สันดอกเสียดาย เอ้ยทุกคนเบิ่งดูสิอ่อนน้ำบัว
มันแก่
เนี่ยเบิ่งดูพ่อหม่องเดียวก็เต็มมัน เต็มตาเหรอ
พี่นะพี่นี่
เบิ่ง พุ่นอีกว่าสั่น เรื่องอ้อยบ่
เหลืองอ๋อยเลยเนาะ
นาน
นี่
ป้าดพ่อจ๋าแม่จ๋า
นั่นน่ะเหลืองอ๋อยนู่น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 เต็มเล้ย
เอ ยแม่นเบิดนี่
เอาเก็บซอยก่อน
ตายคือหลายแท้เบิ่งค่ะทุกคนแม่นเบิด เออมาโชคดีวาสนาดีแท้
อืม เอาเก็บเก็บ
ป้าดมื้อนี้วาสนาดีโชคดีทุกคน นี่ล่ะ แซ่บก็แซ่บเด้อเฮ็ดอันนี้
ที่ได้เต็มตาแล้วเราเก็บเอาเก็บเอาค่ะทุกคนมึงดูคุณ
พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วมา มากินเห็ดอันนี้
อืมยังไงเราฝรั่งเราหมักพอดีเลยได้เก็บเอาไปให้เรา
อัน เห็ดอันนี้ก็เป็นอ่ะมีโปรตีนหลายนะคะทุกคน
อืมค่ะ นี่ เห็นบ่ เก็บซอยเราก่อนปุ้ยมึงดูเพียดู
อืม ป้าดโถสิอ่อนแท้ทุกคนเบิ่ง
อืม เรามาเราก็ได้เก็บเห็ดอยู่เนาะเรามาก็ตั้งเตรียมตั้งไก่ว่าไม่ไก่เลยค่ะทุกคน
อืม อืม มาตั้งว่าสามร้อยกิโลเนาะ
เอาเก็บ อืม
มาแต่เช้าออกจากบ้านนะหกโมงเช้ามาฮอดนี่ก็
เอา นั่นนั่นเราก็ถ่ายคลิปเก็บ
เก้าโมงครึ่ง
นี่ก็ ก็ที่ถ่ายเราเก็บ ชุดเก็บเห็ดเราเบิ่ง
<laughs> น้องช่างก็บอกตลก <laughs>
ไอ้ยุ่งสิบ่เข้าไปกัดในกระโปรงบ่เนาะจังได๋
เบิ่งดูค่ะทุกคน <laughs> นุ่งกางเกงขาสั้นอยู่จ้า <laughs> เบิ่งดู
ชุดเขียวคนนี้เปิ้นเท่หลายเด้อค่ะทุกคน
ค่ะทุกคน นี่ เบิ่ง สิอ่อนเบิ่งดูได้เต็มตาเหรอ ป้าคือเก่งแท้
อัน
เห็ดอีหยังนี่ เห็ด อันนี้เห็ดข่านั่นแหละทุกคนนี่เห็ดข่าบ้านเฮานั่นแหละ
มันจะบ่มีเห็ดเผิงเรา
ไปต่อค่ะทุกคน
มันจะบ่มีเห็ดเผิง
เบิ่งอัน น้องเจิมยายเจิมสวีเดนชนบทด้วยค่ะแล้วผู้น้อยน้อย อันตอนพ่อกันอยู่ที่สนามบินน่ะบ่น้อยบ่จ้อยปานนี้ เพราะช่วงวันนึงหันน่ะอ่าพ่อแล้วน่ะเสียนะคะแล้วก็เลยกินบ่ได้นอนบ่หลับน้ำหนักเลยลดลงสามกิโล แล้วเลยจ่อยเลยน้อยแฮง นะคะ เบิ่งดูล่ะค่ะป่า ดูป่าเฮาไปหาเห็ดต่อนะคะ น้องเจมอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ตาเดี๋ยวผมก็ไปเอา
ป้าดน้องเจิมมามาเบิ่งมาเบิ่งตาเดียวว่าพอไปเอามาใหม่ว่าซั่นใส
เขาเบิ่งมองนี่
ปื๊ด
ทุกคนถ้าหลายกับแมนเบิดเลยคุณน่ะ
ทุกคน แม่นเบิด
แต่พี่พญาไปทั้งคุณแมนเบิด
ป้าดทุกคนเบิ่งข้อยสิให้เบิ่ง
เบิ่งทั้งพี่อีกเด้อ
โถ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 
เบิ่งทั้งนี้อีก
เบิ่งเบิ่งทุกคนเบิ่ง
ทั้งนี้ที่กันที่ว่ามัน
ป้าดที่โถ พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋า โอ้ยไปเอากระตามาใส่เถอะเด้อ บอกพระเอกเอากระตามาใส่เด้อเนี่ย ป้า ดที่โถ โอ้ยพี่น้องมาเก็บซอยข่อยแน่ เบิ่งดูเบิ่งดู แม่นเบิดนี่มันอยู่ในหลืบนี่ นี่เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เอาอย่าเว้าดูนะนะเก็บ เก็บบาดเนี่ย ใส่ใส่น้องเจิมใส่
เอาแม่เอาแม่ คุณน่ะ
ป้าดที่โถ
แม่นเบิดเลยคุณน่ะ คุณ
อืออือน้องเจิมคือผมมาเก็บเมื่อวานนี่
อาจจะได้กับอาจจะมาได้วันศุกร์
มึงดู โอ้ย <laughs> เบิ่งค่ะทุกคนเบิ่งเบิ่ง เอามาโชคดีคักแน่แท้ มึงดู มึงดูจนว่าเฒ่าน้องเจิมบ่มาเก็บ โอ้ยมาเบิ่งซอยข่อยแน่พี่น้อง ง่ายเก็บเบิดนี่นะก็เต็มล้นกระตาท่านละ อ้าวเก็บเก็บน้องเจิมโอ้ยสิอ่อนคักแน่
เห็นไหมคะ
เอาเบิ่งดูค่ะทุกคนให้หน้าเอสไอเอสเห็นนะ <laughs> สวย <laughs> มามาทุกคน
อันนี้เอาไว้นี่ มาเก็บ
มาเก็บบาดในเฮา
เก็บเก็บ
นะคะ
เห็นไหมคะ
เบิ่งดูค่ะเต็มกระตาแล้ว
เต็มกระตาแล้วให้ไอ้
อืม
มาดามบ้านนอกกลับบ้านนะคะ
อืม นั่นแหละ
อืม
thank you
อืม
แบ่งกันนั่นแหละ
ไม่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 ของน้องเต็มอยู่ค่ะ
ตีกินบ่เบิดเตะ
ไม่เลยมันเยอะพี่น่ะโอ้โห
อืม นั่นแหละ
นี่ค่ะดอก
อืม
ดอกนี่เดี๋ยวอีกสักสองวันก็มาดูอีกเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลย
อืม อืม โอ้ยทุกคนก็เห็นเหลืองอ่อยอยู่นี่น้องเจิมอยู่นี่ก็มี ป้าดทุกคนมึงดูน้องเจิมไปพุ่นกับห้องใส่อยู่นี่มีอีกก็สั้นป้าดที่ถั่ว เบิ่งดูเบิ่งดูอยู่นี่น่ะ โอ้ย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 พ่อจ๋าแม่จ๋า ก็มีความสุขเถอะเมื่อนี่แม่
เอา
น้องเจิมเบิ่งดูนี่
เพีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ป้า
เอานี่
ดที่ถั่ว นี่จนว่ามันเฒ่าเห็นบ่น้องเจิมบ่มาเอา
เอานี่ นี่ เอาน้องบ่ได้มาอาทิตย์นึงแล้ว
เออนั่นแหละนั่นเห็นบ่ ตัวเขาต้องเอาเบิด
บ่ได้มาอาทิตย์นึงแล้วเนาะ ก็ว่ามันแรงฝนบ่ตกเนาะ
เสียดาย ว่าตี
ก็เพิ่งตกก็เบิ่งก็คือน่ะ
เออ ป้าที่โทนั่นเก็บเอาเบิดเลยอย่าปล่อยไว้มันเฒ่า
อุ้ย อ
อืมื
ม เฮ็ดหยังมันคืองาม
ป้าทุกคนได้เต็มเหรอ ไปไปไป อันนั้นเห็ดอันมะนาวว่าสั้นน้องเจิ้ม นี่เห็ดมะนาวว่าสั้นเขาบอกเขาบ่กินดอก
มะนาว บ่เฮาบ่กิน
เออเขาบ่กินดอกทิม
บ่กิน
ไปต่อค่ะทุกคนมึงดูหล่นหล่นกับตาเหรอเด้เนี่ย
โอ้กะตาค่ะกะตาน้อยเนาะ
ป้า เถอะ อืออืออือ
นี่ อันนี้อันนี้มันโอ้ยบ่ไหวดอกต้องไปเอาถัง
ป้า
จังไดเนี่ย
ดพ่อจ๋าแม่จ๋า
เฮ็ดจังไดเนี่ย
แม่นหยังนี่เฮ็ดจังใดนี่
เบิ่งดูเบิ่งดูพี่นั่น
เอาเฮ็ดจังใดนี่เฮ็ดจังใด
พี่นั่น พี่นั่นแล้วเบิ่งอันนี้
เอาเฮ็ดจังใดนี่เฮ็ดจังใดนี่เอาบอกข่อยดู
โอ้ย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 พี่น้อง
บอกข่อยดูพี่น้องว่าเบิ่งดูเฮ็ดจังใดเนี่ย
เขาต้องเขาต้องไปเอาถังแล้ว
บอกเพิ่นเอาถังมาบอกพระเอกเอามา โอ้ตายเบิ่งดูทุกคนแม่นหยังเนี่ย ป้าดพ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วยลูกด้วย
โอ้ยมันคือหลายแท้
เอามันขึ้นหลายแท้
เดี๋ยวก็รู้ก็รู้
เฮ้อ
ที่หลายบ่
คือสิแก้เสียใส่เตี๋ย
บ่
ดูทุกคนอ่ะ ป้าดพ่อจ๋าแม่จ๋านี่จะดอกงามๆเออเออ สะอ่อนแท้ เบิ่งค่ะทุกคนเบิ่ง ดอกพอดีเลย พอแซ่บๆแล้วก็จะเอาถึงแต่ดอกพอดีนะคะดอกน้อยจงไว้ให้ยายเจิมเก็บอาทิตย์หน้า นี่ น้องเจิม โอ้ยทางพี่กันหลายพะนา จังใดค่อยเสียเอาไปได้มันเต็มกับตาเหรอ
ทั้งนี้ก็หลาย
ตายซื่อๆอีหลีเนี่ย
อุ้ยทั้งคุณอีก
โอ้ยตายตายตายเฮ็ดจังใดอยู่นี่ก็เก็บบ่เบิด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปเอาถังก็เด้อ
ให้พี่อยู่นี่ติ
เออผมไปหยังผมมีหยังย่านดอก
แท้ติ
จ้า
อ่าโอเค
น้องไปเอาข้าวเดียวก็ต้องย่านดอกเด้อ
จ้าจ้า ฟ้าไปฟ้ามาเด้อ โอ้ตายตายปล่อยอยู่ในป่าคนเดียว โอเคโอเค อ้าวน้องเจิม ทุกคนน้องเจิมไปเอาถังมาสั้น ปล่อยให้ข่อยเก็บเห็ดอยู่นี่ผู้เดียว มึงดูไก่เติบอยู่ได้จากนี่ไป ก็บ่ไกลดอกว่าประมาณ ห้าร้อยเมตรนี่แหละ เก็บอยู่ด้วยดอก เฮ้ยเนาะ มาไวๆเด้อน้องเจิม ดูค่ะเพิ่งดู ป้าที่โถ ที่อ่อนแท้อืม เก็บแล้วง่ายป่ะนี่ มาค่ะ เก็บน้ำกันมาเก็บน้ำกัน พี่น้องป้องไป คน นี่จะดอกงามๆพอดีเลย นี่แหละ มึงดู โอ้ย ป้าดที่โถข่อยบ่เคยพ้อ อยู่พุ่นน่ะบ่เคยมีหลายปานนี้จักเทื่อน่ะค่ะ มีเป็นกลุ่มกับกลุ่มน้อยๆนะคะ ได้ก็ได้เทื่อละเล็กๆน้อยๆบ่ได้หลายจั่งซี้เทื่อ มึงดูนี่แหม ดอกนี่พอดีนี่นี่แซ่บๆนี่ นี่แหมทุกคน สิอ่อนคักสิอ่อนแน่ ป๊าดใครอยู่ข่อยเอากระตา อ่ะใส่กาแฟมานำข่อยสิเอาใส่กระตากาแฟข่อยนั่นล่ะเมียบ้าน ตอนแรกว่าสิบ่อั่น ได้เก็บได้พ้อเห็ดหลายปานนี้หรอกค่ะทุกคน เพราะว่ายายเจิมบอกว่า เอ่อฝนบ่ตกเป็นสิบมื้อแล้วว่าซั่นบ่มีเห็ดเห็ดก็แห้งว่าซั่นค่ะ ป่าแห้งคือสิบ่มีเห็ดดอกว่าซั่น แต่ว่าก็เลยพากันเข้ามาเช้าๆ ก็มาพ้ออีหลี เฮ้ยสะออนหลาย นี่แหละทุกคน มันพ้อเห็ดล่ะมันตื่นเต้นจั่งซี้แหละ แม่นสิมานำกันสองคนก็อดตื่นเต้นบ่ได้ นี่ล่ะค่ะ ความสุขของสาวไทยในต่างแดนเวลาเก็บเห็ดก็จะ กรี๊ดแบบนี้แหละค่ะฮ้องธรรมดาอย่าว่ากันเด้อค่ะทุกคน มันตื่นเต้นอดบ่ได้ นี่ค่ะเบิ่ง หลายคักหลายแน่ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ยายเจิมก็เลยเอาอั่น กระตาน้อยๆหนึ่ง นั่นแหละ กระตาภาษาสวีเดนเขาเอิ้นโคยอีหลีเด้อค่ะทุกคนโคยอะโคยอะนะคะ ตอนแรกตอนแรกข่อยจนได้หัวว่าเอ้าเขาเป็นหยังเขาเอิ้นแบบนี้ <laughs> นะคะ นั่นนะคะตะกร้า นี่ค่ะทุกคนเบิ่งดู โอ้ยน่ะ สิอ่อนคักแน่เบิ่งหมดหลายหลายนี่ฝนสิตกอีกอยู่เด้อนี่ หมด นี่เด้อค่ะ นี่ ดอกงามๆค่ะทุกคน นั่งถ่ายยายเจิมจักหน่อยก่อน ทุกคนเบิ่งดูได้ล้นกับตาน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอน้องเจิมไปเอาถังมาใส่อยู่นะคะ ป้าได้หลายคักหลายแน่บ่เคยพอ นะคะ น้องเจิมมาหรือยัง โอ้ยมาแล้วว่าซั่น <laughs> ป้า เอา เอามาสองกระถางอะโลดทุกคนบางซอยข่อยแน่ ป้าดิโถ
ก็ยังมีก็เอามาหาบเห็นไหม
ป้าที่โตสุดยอดสุดยอดมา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 เก็บมาเก็บ
ก็หาบเลยค่ะ ทางนี้เต็มไปหมดเลย
โอ้ยทางนี้ก็หลายว่าสั่นกับทุกคน
ค่ะ เบิ่งดูนี่ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
หาบ ออกไปได้กางเกงทีเร็วเก็บออกเร็วๆมานี่
โอ้ย อันทุกคนทุกคน อันเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่น่ะเบิ่งดูค่ะเพิ่นให้โชค เออเพิ่นนั่นเพิ่นให้โชคข่อยบ่เห็นน้องเจิมเลยซี้ให้เบิ่งนะคะทุกคนนี่เห็นบ่ นั่นแหละเพิ่นให้โชคขอบบุญขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางสาธุให้ลูกหลานถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เอาเบิ่ง ของมาบอกพี่
ถูกอ่ะ อันนี้ให้ได้เงินได้ทองได้ทำบุญทำทานเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บจะได้อ่าบริจาคนะคะทุกคน มาบัดนี้น้องเจิมเฮามาเก็บใส่กระตา
เอาเก็บก็เก็บ
ป้าทุกคนหลายคักแน่ อืม
เอาเก็บก็เก็บ
เก็บจ้า
แต่เอามาแล้วใส่ถังเลย
โอเคโอเค
หาบถังเลยที่นี่ค่ะ
<laughs> หาทางเลย
หาบถังไปเลยกระต้าล้นมันล้นเพะๆแล้วก็เก็บออกจากกระต้าหน่อย
โอ้ย เออ จ้า นั่นแหละ
ไหนดูหน้าหน่อยสิ
เดี๋ยว อืม
คนเก็บเห็ดน่ะอยู่คนเดียวกลัวไหมเมื่อกี้เนี่ยไปเอาตะกร้าแป๊บเดียว
ไม่ไม่กลัวไม่กลัว <laughs> เพราะว่าค่ะเก็บเห็ดไม่ได้เงยหน้าเลย นะคะ มาทุกคนเบิ่งดูเอามาใส่นี่จักหน่อย
เอาไปเก็บต่อฟังพูดอีกค่ะเต็มเลยสิ
ป้าน้องเจิมว่าฟังฝุ่นเยอะมากเลยว่าซั่น
เต็มเลยล่ะ
ว่าซั่นเฮา อืม โอ้ยสะอ่อนเอาเอาซ้ำนี่แหละ
เอา
เอาใส่กระตานี่ไว้น้ำอืม
คือถือเอาเอาเอา
ว้ายพี่ว่าแม่น้องเจิมหลงทางอยู่นี่คือเหลียงเอ้อเฮ้ออยู่ซั่นดอก
ว่าหลงมัน มันแมนเบิดพีอ่ะทั้งคุณกับแมน
ป้า ทุกคนสมพรน้องเจิมไปเอาอัน อันนั้นเบิ่งพุ่นน่ะ
ตรงนี้เนี่ยเกิดว่าเป็นตันเป็นตันอยู่เพีย
ป้าทุกคนเบิ่ง เอ้าสร้างเป็นแถบานนี่เฮ้อ พุ่นน่ะโอ้ยเก็บเก็บบ่ดูคักแท้ดังนี่ก็ได้เออฮะ ทุกคนทั้งหาบทั้งขวานโอ
หาเพื่อนค้อนค่ะ
้ยได้หลายคักหลายแน่ไป
เห็นบ่ไอ้ยายเจิมนั่นเอาซอยแน่เห็นบ่ยายเจิมน่ะบ่คือเขาดอกคนปลาปลาก็มีจังซี่ล่ะบ่มีกระตางามคือเขาดอกค่ะ
มามา พี่ถือ เออ ป้า ด อื ม จ้า <laughs> บ่ได้เกี่ยวตางามบ่งามดอกเกี่ยวกับว่าเฮาได้เฮ็ดบ่ <laughs> ไปไปบาดนี้เฮาเจ้าที่เจ้าทางนี่ค่ะให้ลูกให้หลานพ่อเฮ็ดหลายๆลูกให้หมานโชคหมานเด้อขอบบุญขอบคุณที่ให้ลูกหลานพ่อเฮ็ดหลายคักแน่
โอ้ย โอ้ย
สะอ่อน
ต้องคุณก็บ่เบิ่งเอาโลด
โอ้ยสะอ่อนคัก
คุณน่ะ แม่นอีหยังทั้งคุณก็บ่บ่อยากเหลือเออเฮ้ออยู่
อีหลีเตี่ยเอ
เออ้
ยสร้างว่า
เออก็เหลือเออเฮ้อแล้วเนาะ
อืออืออือ
อืมเก็บเอา
ไปไปสันฮะเอาฮันนี่โอ้
ไป
<laughs> ฮันนี่ เบิ่งดูทุกคนน้องแก้มสิเหยียบ
หลงเปล่า ทุก มาดามลงเฝ้า ลงเฝ้าฮันนี่ว่าซานพ่อใหญ่ฝรั่งดังโม่เรา เราไปแต่กับผัวเราหลาย
ต้องดู ไปลงไปลงเอิ้นน้องเจิ้มฮันนี่เลยค่ะทุกคนโอ้ยหนอเบิ่งฮันนี่ฮันนี่
เอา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 ใส่ถังไว้ที่เนี่ย
เบิ่ง ป้าดที่โถ น้องเจิ้มบ่เห็นตีบางหัน
อืมเห็นอยู่
ตี
โอ้เหยียบไปดีตัวเหยียบซ้ำแปดแหลดแปด
โอเค
เอามาต้องเอาเรื่องนี้เหยียบ
อ่ะเอาตอนดีๆนั่นแหละอ่ะสนะ โอ้ยหนอก็ฮันนี่เห็นละ
คลิปนี้ขอร้องอย่าตัดออกนะคะ
ไม่ตัดไม่ตัด
ตัดเป็นเด็ดขาด มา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 ป่าก็หลงเรียกฮันนี่ฮันนี่ไม่ได้มาด้วยไงวันนี้ฮันนี่คือพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมล่ะ
โอเค ปะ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  เวลาพี่เดินอ่าพี่เซอร์ไพรส์พี่พ่ออย่างพี่ไปกันแล้วนะพี่ก็จะได้เอิ้นเอิ้นชื่อ เอิ้นเราแต่ฮันนี่นะมันเลยติดปากไปต่อค่ะทุกคน โอ้ยมีความสุขหลายอ่าน้องเจิ้ม
เอา
<laughs> น้อง
ไปบ้านคุณเลย
<laughs> พี่ว่าแม่น้องเจิ้มหลงทาง
ที่ใหญ่ทั้งพี่กับมี
นะ ป้าดทุกคน
เอาไปบอกเพียเพียเก็บไก่ไปด้วยค่ะ มาเก็บค่ะเก็บ
ป้าดน้องเจิ้มที่สะอ่อนแท้
ค่ะ
ดูดูดูให้
ไปหาทางเลยสิ
ดู ป้าดทุกคนนี้แต่ดอกใหญ่
จะเดี๋ยวข้างใน นี่นี่ไม่ข้ามพร้อมพอดีเลย
เออ ดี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 
อืม ธรรมชาติงามเลยค่ะเบิ่งดูค่ะ
อืมนี่แหละ นี่ค่ะทุกคนนี่คือดอกใหญ่
มีดอกอ้อๆอย่างนี้
ดอกอ้อดอกใหญ่ ป้าดดอกนี่ทุกคนดอกนี่งามค่ะเนี่ย
นี่นี่
ดอกนี่ ดอกนี้
งามมันเห็ดนี่ขอจับได้บ่ เขาบ่ให้จับบ่
เห็ดอัน อันจับได้อยู่อันนั้นเพิ่นเห็ดเบียร์อันนั้นเห็ดอันบ้านเฮาคือเอิ้นเห็ดข่าเห็ดอะไรหยัง
นี่ค่ะทุกคน
เฮานั่นแหละ
นี่ ชุดเก็บไอ้ชุดเก็บเห็ดสีเขียวเข้ากันเนาะก็เหลืองเหลืองเนาะ
เขากันว่ากับสีเหลือง
อันเพิ่นว่าเห็ดอันนี้อิหยังกะเห็ดทองคำคนสวีเดนชอบกิน
ใช่
อืม
นี่แหละเขาเรียกอ่ะอ่าทองคำในป่า
ทองคำในป่า
ป้าเข้าไปเพื่อนบ้านน้องเพื่อน
ไปเข้าไปพูดอีก
เห็นแล้วที่เอาตัวเพื่อนเพื่อน
ไปทางนี้
เอานี่เด้นี่เด้
พี่ อ๋ออันนั้นมัน พี่
เด้มาเสียพี่เจ้าเด้มาเสีย
เดี๋ยวไปเก็บ
นี่แหละ
เออ
นี่มันน่าอยู่จริง
เออหน่อย
เอาใส่
อืม หน่อยเก็บเอาโลดเอาไปพ่อใหญ่เรามากินน่ะนะ
แม่
เก็บเอาไป
ที่ว่าพี่เห็นเรื่องอ๋อยที่หนีอยู่แหน
เราเก็บมาใส่ถังแล้วเอาเรื่องอ้อยนั่น
เย้อ๋อโอเคใช่ไหม
จ้า ไปทั้งคุณอีก
โอเคโอเค
ไปค่ะไปต่อฝั่งนู้นอีกค่ะ
ไปเฮาไปต่อ
อืม อืม เบิ่งเนาะเบิ่งไว้
ป้าทุกคนคนอีหยังมาหมานมาโศกแท้ <laughs> เอ้ยโถ
มันหมานค่ะแท้เนาะ คุณน่ะทั้งคุณก็เหลืองเออเออแล้วคุณเลี้ยวไปเห็นเหลืองเออเออเลย
ใส่เท่านี้ใส่เท่านี้ เอาคือตาดีป้าทุกคน
นี่มองนี่มองนี่
โอ้ยยุง
มองนี่นะนะ
เอาพออีกแล้ว
นี่นี่นี่มองนี่นะอ๋อ
โอ้ยเบิ่งดูเดี๋ยว
นี่นี่ตันเอเล่อยู่เพีย
โอเคโอเค ป้าทุกคน
เพียมึงดูเพีย
เอา ป้าดมื้อนี้แหม่โศกอีหยังมาโศกแท้
เอาเอา
โอ้ยทุกคนเบิ่งดูพ่ออีกแล้วเบิ่งดู
อืมดู
เอ้ยมาโศกมาหมานคักแท้เนาะนี่แหละ
ดูทุกคนเลย
ดวงถือกันเด้กับน้องเจิมเนี่ย
เรามาเราก็ได้เก็บเห็ด
ดวงเฮาถือกันอีหลีนี่
ลองดูเอาเก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาอยู่นั่นละเนาะ
ลองดูคุณน่ะ
เก็บเอาอยู่นี่ล่ะ
เออ หลายคักหลายแน่
อืม
เอา
จะเอาหน้าไม้พี่นะ
เอาเอาเอาใส่
เออ
ใส่ลงไป
นั่นแหละ
อืมมา
ทุกคน
ถ่ายคลิปแล้วเก็บเห็ด
สิอ่อนเบิ่งดู
ให้เราเก็บป่ะ
หลายคักหลายแน่เบิ่งพี่น้อง
ลองดูมองนี่ดอกมองดู
อืม
ดอกก็รู้ว่าล่า
เบิ่งดู โอ้ยเนาะ
เอาเออเอา เห็นไหมดิสิ
ป้าดน้องเจิม นี่ต้องแบ่งไปให้ปู่กับย่ากินน้ำเด้อเนี่ย
เออบ่
เป็นหยัง
เออ น้องๆก็เต็มอยู่
เตี้ย
พี่เอาไปเบิดเลยบ่ต้องแบ่งไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
ป้าด อีหลีเนี่ยอือก็ดีแท้
จ้าเอาไปหมดเลยหาบถังไปเลยเนี่ย
ป้า <laughs> เอ้ยใกล้สิเต็มถังอีกแล้ว <laughs> พุ่นน่ะทุกคนเหลืองเออเฮออยู่พุ่นอีก
อืม อืม
โอ้ย แต่ว่าป้าน้องเจิมเบิ่งลม
เออโอ้ยลมตัวฝนน่ะ
ป้าดลมแฮง
ไอ้พ่อใหญ่เราสิจมให้เฮาบ่ว่ามันหลงทางหลงป่าบ่
บ่บ่แล้วบ่จมดอกได้เห็ดหลายปานนี่
เออ
อืม ว่าแต่น้องเจิมอย่าพาพี่หลง
โอ้ยหลงยังมันก็พัดที่บ้านเห็นบ่หลังคาบ้าน
เตี้ยอืม บ่หลงก็ไปต่อเฮา เอาน้องเจิมเหยียบมันเหยียบ
เอาเจ้
นี่ ดอกเดียว
โอ้
ดอกเดียวว่าเป็นหยังดอกอืมนี่แหละเอาได้คือเก่า อืม เพิ่นน่ะทุกคน เหลียวขึ้นมาเหลืองเออเฮออยู่ เออ นี่แม่
เอออันนี้ นี่มีอันนี้อยู่
อืม
อืม
นี่ป้าดเบิ่งนั่น แม่นหยังทุกคนเนี่ย โอ้ยเก็บเอาเบิดหลังงามๆสิ นี่แหละ อืมเบิ่งดู โอ้ยเนาะเพิ่นจังได้มาหมานมาโศกแท้ มาเยี่ยมน้องเจิมก็ได้ ทองคำกลับบ้าน
ข้ามขับบ้าน
เอ้ย
ข้ามขับเราข้ามมา
คามาคาละไม ค่ะทุกคน
อืม
นั่นแหละ เก็บเก็บเฮา
เนี่ยน้ำเหลืองนี่คุณดิ
เหลืองๆนี่ก็เห็ดมันปูเฮานี่แหละ
เออเห็ดมันปูนี่อีกก็แม่น นี่
แม่นแม่นนั่นแม่นเบิด
จ้า งานเบิดคุณน่ะทั้งข้างคุณ
ปาด ติดทัวโอ้ย ทุกคน หลายคักหลายแน่เก็บบ่หวาดบ่ไหว
เก็บไป เก็บอยู่บงนี้ล่ะ
อืมยุงก็กัดจักหน่อยอืม
ต้องไปคุณอีกเอาไปไปเรื่อยๆค่ะ
นี่แหม นี่เก็บเอาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเบิ่งดูค่ะทุกคน
ไปเรื่อย
มื้อนี้เก็บเห็ดเบิดมื้อละข่อยมันคักโพดเก็บเห็ดนี่ เบิ่ง ทุกคนบางนี่นะห้อยหมูปลามาอันนั้นได้ค่ะเนี่ย นั่นแหละ เอ้าฝนตกแห้งเหรอ น้องเจิ้มฝนตกแห้งเหรอซุ่ม
คุณน่ะคุณน่ะนะ คุณนี่
ฮะ ป้าดทุกคนเบิ่ง
นี่น่ะแม่นเพิ่นโอ้ย
โอ้ยแม่นเบิด
ตัว
ฝนคือตกบาดเนี่ย
ตัวอยู่
เอาเอาเอาเบิ่งดูทุกคนเหลืองเออเรืออะไรอยู่
เออเอา
มาเก็บนี่ก่อน เอ๊ะฝนตกบักแห้งเลยบาดเนี่ย จังได๋ก็ได้ เก็บเห็ดเต็มมันถังก่อนเอ้ยน้องเจิ้มมึงนี่หลายคักนั่น ผู้หน้าเหลืองๆนั่น
อาคุณกับนี่คุณ
อุ้ยเนาะ ฝนแหม
ถ้าคุณก็เต็ม
จังได๋
ฝนเนี่ยตกแต่ว่า
ป้าดที่ทัว สะอ่อนสะอ่อน ฝนคือตกว่ะ หืม
โอ้มาอย่าตก
คุณแม่ โอ้ยน้องเจิ้ม ทำไมทำไมฝนถึงตก ดูค่ะเบิ่ง อันนี้น้อยๆนี่น้องเจิ้มมาเบิ่งอีกอาทิตย์หน้า ทุกคนขอเอาไปทำความสะอาดพุ่นละบ้านข่อย วันนี้เขาจะได้ย่างเนื้อบ่เนี่ย มันฝนตก ทุกคนเบิ่งดู เบิ่งซอยไข่แน่ โอ้ยน้องเจิมอยู่ไสมาเก็บซอยกัน เบิ่งดูค่ะทุกคนเบิ่งดู โอ้ย สิอ่อนคักสิอ่อนแน่ เออนี่แหละคันพ่อเฮ็ดข่อย บ่อยากกลับบ้านได้บาด <laughs> ว่าติ ก็คือเก่านั่นแหละ นี่ค่ะทุกคน แต่ว่า ฝนตกค่ะ ได้ยินเสียงฝนบ่ยุงก็ออกพร้อม